เอาพี่สุปันคิดยังไงครับ เหมือนพี่ไพศาลไหมครับ
โยนมาจุกเลย
<laughs> คุณพี่สุปัน
คือผมมองแบบนี้นะครับว่า
เออ
อาจจะไม่ต่างจากพี่ไพศาลมากนะแต่ก็ผมก็ยังคิดว่า
ครับ
อยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกล้าที่จะต่อรองแล้วก็ เจรจาตรงกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือเปล่าเพราะดูจากสถานการณ์ข่าวสารที่ออกมาในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าสี่กุมารเนี่ยค่อนข้างที่จะเก้าอี้ลอย เพราะว่าถ้าดูการขยับ
เก้าอี้ลอยครับ
นะครับในส่วนของพลังประชารัฐแล้วตั้งแต่สสศิระ
อือฮึ
ที่บอกว่าไหนๆก็ลาออกจากสมาชิกพรรคแล้วจะมาอยู่ ในตำแหน่งรัฐมนตรีทำไม
ครับ
เพราะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นเป็นโควต้าของพรรค
ครับ
นะแล้วก็กระหน่ำซ้ำ
อ่า
ตอกลิ่ม
ครับ
โดยสสไพบูลย์นิติตะวันเข้ามาอีกดอกหนึ่ง
อ่า
นะครับบอกว่าเรื่องของการปรับครม.นั้นเนี่ยก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรีแต่ว่ากลไกทางการเมืองของพรรคแล้ว
ครับ
คนไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคแล้ว
อือฮึ
ผมก็มานั่งประเมินมานั่งวิเคราะห์แล้วโอ้แสดงว่าสี่กุมารนี่เก้าอี้ลอย
ครับ
เพราะฉะนั้น การที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ต่อสื่อมวลชนแล้วก็เมื่อเช้านี้
อ่า
บอกว่าโควต้านี้เป็นโควต้าของพรรค
ครับเออ
ผมก็ต้องไปคุยไปขอเขาก่อน
ครับ
ว่าเขาจะให้อะไรได้บ้าง
เออ
แต่โควต้าส่วนตัวผมน่ะมี
ครับ
ก็ต้องอยู่ที่ว่าจะจัดการบริหารอย่างไร
อืม ครับอืม
นะฮะก็คือถ้าเผื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคิดว่าทีมงานสี่กุมารเนี่ยซึ่งคุมกระทรวงเศรษฐกิจหลักเนี่ย
อืม ครับ
มีฝีไม้ลายมือหรือว่าเป็นคู่คิดมิตรคู่บ้านได้ก็ต้องอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องไปเขกเข่าคุยกันกับป้อมผู้พี่
อืม ครับอ่า
คือปอผู้พี่หรือว่าป้อมนาฬิกาของผมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ว่าเอ๊ะจะเอาอย่างไงผมคิดว่าทีมงานการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงจะบอกแล้วว่าไม่ต้องไปคุยอะไรในพรรค
เออ เออ
คุยตรงกับเจ้าของพรรคตัวจริง
<laughs>
ต่อรองกันให้เสร็จสรรพ
ครับ
เพราะว่าถ้าลุงป้อมบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้
เออ
คนอื่นในพลังประชารัฐก็จะไม่มีแรงกระเพื่อม
อืม
คือถ้าลุง ป้อมเคาะโต๊ะเอาแบบนี้นะผมคิดว่าคนที่นั่งคุยกับลุงป้อมนี่ไอยังไม่กล้าไอเลยอ่ะ
อ่า ครับ เออ
จะประเภทยิ้มแย่ๆก็ไม่กล้าคงจะนั่งนิ่งเป็นหุ่นแบบหินน่ะ
ครับ
แล้วก็จะบอกอย่างนั้นก็ได้ครับท่านหัวหน้า
อ่าว่าไงก็ตามนั้น
เพราะว่าสัญญาณที่ลุงป้อมส่งมาก่อนหน้านี้แล้วส่งมาตลอดหลัง จากที่มีกระแสว่าจะรับตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ครับ
รับเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็อยู่กันดีๆนะ
อืม
ใช่ไหมฮะอย่าให้วุ่นวาย
ครับ
มันก็เป็นการส่งสัญญาณปรามมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า
แล้วก็ผมคิดว่าการที่สี่กุมารแถลงลาออกจากสมาชิก
อืม
พรรคการเมืองของพลังประชารัฐเนี่ยผมคิดว่าดีดลูกคิดรางเพชรมาแล้วไม่ใช่รางแก้วนะรางเพชรเลย
ครับ
กินสามต่อเข้าฮอต
อ๋อ เอ้ยเป็นยังไงครับ
แสดงสปิริต
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่า ผมลาออกจากพรรคในเมื่อคุณไม่เห็นคุณค่า
อ่าฮะ ครับ
คุณศักดิ์ชัยพี่ไพศาลและท่านผู้ชมฮะตอนนี้เสียงสรรเสริญเยินยอสี่กุมารนี่ พรั่งพร้อม เต็มหน้าสื่อสิ่งพิมพ์เต็มหน้าจอทีวีเต็มหน้าปัดวิทยุเต็มหน้าสังคมโซเชียลเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เป็นสุภาพบุรุษมากในการแถลงลาออก
ครับ คุณปันเชื่อว่ามันเป็นธรรมชาติหรือ
ไม่มีไปตัดพ้อต่อว่า ฮะ
คิดว่ามันเป็นธรรมชาติหรือมีการจัดตั้ง
ผมคิดว่างานนี้มีการจัดตั้งเขียนแบบแปลนมาแล้วว่าจะต้องแถลงแบบนี้
<laughs> ครับ อ่า
เพื่อที่จะเอาแต้มต่อภาพลักษณ์
ครับ
ไปโลดแล่นบนถนนการเมืองต่อ
อืมครับ
ถ้าจะตัดสินใจไปต่อ
อ่าฮะ
นะครับนี่ต่อหนึ่ง
ครับเออ
ต่อที่สอง เป็นแบบที่พี่ไพศาลวิเคราะห์เลย
ครับ
เพราะว่าถ้าถึงที่สุดแล้วลุงตู่เจรจากับลุงป้อมไม่ได้
เออ
ไม่มีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลหน้าก็ออกมาพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเขาเขาเอาเก้าอี้คืนไปก็ถูกต้องแล้ว
เออ
นี่ตอกลิ่มภาพลักษณ์สุภาพบุรุษที่งดงามเข้าไปอีก
ครับอืม
แล้วคุณศักดิ์ชัยคิดดูสิ
ครับ
ถ้าเผื่อว่ากลุ่มการเมืองไหน
อืม
หรือพรรคไหนจะโอบอุ้มเข้าสู่ถนนการเมืองเนี่ย
ครับ
นี่คือต่อที่สามที่จะเป็นต้นทุนทางการเมืองก้าวเดินต่อไปได้
อ๋อก็คือเป็นต้นทุนไปเริ่มต้นตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาได้
นะ ครับ
อ๋อ
แล้วผมคิดว่าในสี่กุมารเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยนะครับ
อือฮึ
ว่าไม่มีใครจะวางมือทางการเมืองนี่ผมวิเคราะห์เลยนะ
ครับ อือฮึ
คนเราเห็นกี่ครั้งแล้ว
ครับ
ที่เป็นข้าราชการประจำหรือเป็นนักวิชาการ
อืม
เมื่อเข้าสู่ถนนการเมืองได้ลิ้มลองรสชาติของอำนาจ
ครับ
แล้วก็ได้นั่ง เก้าอี้เสนาบดีกระทรวงแล้ว
อ่า
มีใครที่ทิ้งไปแบบตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยบ้าง
<laughs> ทำไมมันเข้าไปแล้วติดใช่ไหม
เอาไล่มาสิ เอาอย่างตอนนี้เนี่ยว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
ครับ
ท่านอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ย
อ่าฮะ
กี่ครั้งแล้วล่ะถูกกระทำทางการเมือง
ครับ
ท่านเข็ดหลาบไหม
อืม อ่าฮะ ครับ
ท่านก็พร้อมที่จะยืนหยัดอยู่บนถนนการเมืองนี่คืออุดมคติและอุดมการณ์ที่ผมจะทำการเมืองให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโอ้ดูเท่เลย
อืม <laughs> ดูเท่
ดูเท่เลย
ครับขนาดยังไม่ได้มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเลยโอ้โหพูดเป็นฉากฉากฉากว่าจะ
ไม่คือตั้งแต่อาจารย์อเนกเนี่ยนะครับมาลงเล่นการเมืองตั้งแต่สมัยพลตรีสนั่นขจรประสาทขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยท่านก็โอ้ก็ต้องบอกว่าถูกกระทำ
อืม ครับ
จนมาเป็นในส่วนของ
เออ
พรรคลุงกำนันก็ตอนแรกก็บอกว่าหัวหน้าพรรคแบเบอร์
ครับ
สุดท้ายก็ได้เป็นแค่ผู้อำนวยการพรรคก็ไม่ได้เป็นผอ.โรงเรียนการเมืองพรรคอ่ะ
<laughs>
ท่านก็บอกว่านี่คือเจตนารมณ์ของผมอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ที่จะทำการเมืองเพื่อประชาชนมันดูหล่อดูเท่เลยไปดูนักธุรกิจเข้าสู่แวดวงการเมืองสิมีใครถอยง่ายบ้าง
เออ ครับ อ่า
เขาถึงบอกว่าเมื่อคุณเสพอำนาจเป็นภักษาหารเนี่ย
ครับ
ทำไมรสชาติของอำนาจมันช่างเย้ายวนใจ
อืม อ๋อถ้าเรียกว่าไม่ได้เสพต่อเนี่ยมันจะลงแดงถึงขั้นนั้นเลยไหมคุณสุทัศน์
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อาจจะตะขิดตะขวงใจเป็นไข้
<laughs> ครับ
นะ คุณศักดิ์ชัยอย่ามาพาผมไปอย่างนั้นดิ
อ่าฮะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกสุปันทำรายการนะให้มันสุภาพมากอย่าเข้าไปเสียดเย้ยแหวะกัดเขา
ครับ เออ ครับ
พูดให้มันคนอื่นก็น่าฟังได้บ้างเนี่ยผมก็พยายามจะทำคุณศักดิ์ชัยเข้ามาพาผมแวะอยู่เรื่อย
อ่าฮะ
<laughs> นี่คือสี่กุมารนะแต่ตอนปรับครม.เนี่ยผมก็ยังนึกภาพไม่ออก
อ่าฮะ อืม
ว่าถ้าลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะปรับครม.ให้ประชาชนรับได้ไม่ยี้ไม่ส่ายหน้าเนี่ยจะปรับยังไง
เออครับ
คุณศักดิ์ชัยพี่ไพศาลและท่านผู้ชมผมพาย้อนกลับไป
อืม
ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะปิดประตูห้องประชุมสโมสรทบ.แล้วประกาศว่าถ้าคุณไม่ลาออกผมจะปฏิวัติเนี่ย
อ่ะ โอ้ย้อนกลับไปนู่นเลยนะ
ลองย้อนรอยกลับไปดูครม.
22 พฤษภา 57เลยนะครับ อ่าฮะ
ย้อนรอยกลับไปดูครม.สมัยนั้นดิ
ครับ
เราจะเห็นหน้าแชล่มช่ำช้อยรอยมาเลย
อืม
อยู่มา5
ครับ
ปี
ครับ
พอเลือกตั้ง
อือฮึ
นะครับจัดตั้งรัฐบาลประยุทธ์ที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ อ่า
นะครับเราก็ยังเห็นหน้าคุ้นๆนะครับที่มานั่งหน้าแชล่มช่ำช้อยนั่งหน้าแป้นแล่น
ครับ เออ อืม
นะครับอยู่ ตามกระทรวงต่างๆพอประมาณ
ครับอ่า
แต่ปรับครั้งนี้เนี่ยดูกลไกทางการเมืองอันนี้ใช้คำคุณไพบูลย์นิติตะวันนะ
อือฮึ
มันเป็นกลไกทางการเมืองเนี่ย
อืม
ผมดูแล้วเนี่ยนะครับไอ้ นักการเมืองไอ้รัฐมนตรีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยพา พี่น้องและผองเพื่อนเข้าไปยึดอำนาจเขาเนี่ยจะกลับมาพลึบ
ครับอ๋อ
แล้วมันต่างกันตรงไหนอ่ะ
ครับ
แล้วผมก็อยากจะถามประชาชน
เออ
ที่บอกว่าประชาธิปไตยสร้างได้จากการเลือกตั้งจะตอบคำถามตัวเองยังไง
อ่าฮะ ครับ
หรือจะบอกว่ามันต้องมีกระบวนการทางสังคมให้กลไกทางการเมืองมันมีการที่จะ
อืม
อะไรนะภาษาวิชาการเขาบอกคัตไลท์ตัวเองเหรอหรือการพัฒนาตัวเองไปเหรอ
อ๋อเป็นตัว เป็นตัวกระตุ้นอ่าฮะครับครับ เออ ที่
ดูเชื่อเถอะ
ครับ
ผมคิดว่าครึ่งครม.เป็นนักการเมืองเก่าที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไปยึดอำนาจเข้ามา
อ่าฮะ
แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะตอบคำถามประชาชนยังไง
เออ